Match together. It's a friendly match, and this is only the leg one here. So we're seeing our esports athletes here from. Since we are here in Pattaya City, we also have Mayor of Pattaya City, Officer of Thailand Esport Federation, President Office, Kun Ben or Kun Samart Asarasakon, from all government and private sectors. Um, many names to be mentioned. We have to thank you all the Pattaya Municipal.
Invitation Friendly Match Thailand from the twentieth to thirtieth of April here at the Central Pattaya Festival.
กีฬาอีสปอร์ตเป็นกีฬาใหม่ แล้วก็พวกเราใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์นะครับ มากกว่าความสนุกสนานแล้วนายไฟโซลและคณะนักกีฬาของท่านนะครับ มาร่วมพบปะกันแลกเปลี่ยนทักษะในการแข่งขันเกม อีสปอร์ต ในประเทศไทยนะครับ เราเลือก
Distinguished guests, ladies and gentlemen, uh, I'd like to start by thanking each and every one of you for your warm and generous reception today and gaming fan bases. This match is more than just a friendly competition. It's an opportunity to shape our skills and exchange cultures. The esports industry is growing rapidly, and this match is a testament to that growth.
And this visit was to explore opportunities to do more in Thailand, as well as for the very warm welcome and the hospitality. Uh, and we are very excited to be here, and we look forward to
Finally, my Saudi friends, family, brothers and sisters here. Uh, I would like to go back way longer than this and how this came about, and that is that um, His Royal Highness Prince Faisal um, and I have known each other for quite some time, and uh, we consider us to be friends.
Okay.
Okay, <clears throat> I'll give you some uh, elaboration on that. Uh, first of all, uh, like everything uh, in this digitalization area that we are facing now, so I don't see why there is no reason uh, for the sports to evolve. Not only the equipment athletes are using in traditional sports.
Ourselves as the occasion city. That means we are promote the city as the occasion city. We are in the, um, entertainment, Thailand and in Pattaya City, and also both gentlemen and, and ladies here is the first time in Pattaya City. That was the
So, okay. <laughs> All right. Two would do great. That was Have some still pictures. A few more.
การที่ซาอุดิอาระเบียถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่ในเอเชียได้หันมาลุยในลุยศึกของ e-sport
ครับ
ทางไทยเราเรามองมองตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ก็เนื่องจากว่ากีฬาอีสปอร์ตเนี่ยจะมีความแตกต่างในเรื่องของการต้องลงทุน
อือฮึ
นะครับ เพราะว่า เอ่อ entertainment ของ e-sport เนี่ยถือว่าจัดเต็มรูปแบบการจัดแข่ง e-sport แต่ละครั้งไม่ใช่งบประมาณเบาๆนะครับ รวมทั้งอัตราการให้เงินรางวัลเนี่ยก็สูงขึ้นเรื่อยๆตามลำดับนะครับ ประเทศที่มีความแข็งแกร่งด้านเศรษฐกิจก็สามารถขับเคลื่อน e-sport ในโลกได้นะครับ ก็บังเอิญเราอยู่ในกลุ่มของ member ของสหพันธ์อีสปอร์ตโลกด้วยกันนะครับ ก็พบปะกันเป็นประจำอยู่แล้ว มีการหารือกันหลายอย่าง ประเทศไทยเรามีเสน่ห์ตรงที่ว่าเยาวชนสนใจอีสปอร์ตเยอะ ขณะเดียวกันประเทศของซาอุดิอาระเบียเนี่ยเขามีความพร้อมในการที่จะสร้าง academy สร้างบุคลากรที่มีความแข็งแกร่ง เขาก็เลยมองมาอย่างเราว่าถ้ามีมีทางเป็นไปได้ว่าบุคลากรในประเทศไทยวันหนึ่งหน้าเติบโตขึ้นมาเนี่ยจะสอดประสานกับการพัฒนาของเขาอย่างไร นี่คือการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในเบื้องต้น เราก็บอกว่าถ้าคุยกันอย่างเดียวอาจจะมองไม่เห็นภาพชัดเจนนะครับ ก็เลยบอกว่า เราขอเชิญมาแข่งอีสปอร์ตในไทยมาดูคนไทยหน่อย เขาก็ อย่างที่ทราบกันครับตามข่าวนะครับ ว่าประเทศไทยกับประเทศซาอุดิอาระเบียเพิ่งฟื้นฟูความสัมพันธ์นะครับ จากนั้นมาก็เลยมีการเรียนเชิญท่านเจ้าชายไฟซอลมาประเทศไทยครับ อันนี้คืออย่างแรกที่เราคิดไว้ครับ
แมตช์ที่เกิดขึ้นเป็น friendly match เราคาดหวังอะไรในแมตช์ที่เกิดขึ้นวันนี้บ้าง
อย่างน้อยที่สุดนะครับ เราก็ได้เห็นแล้วว่า นักกีฬาไทยเนี่ยเรา ขอใช้คำพูดให้แบบตรงๆเลยนะครับ จะได้เข้าใจง่ายๆว่าเราเติบโตมาจาก passion หรือซอฟต์พาวเวอร์ ส่วนของซาอุดิอาระเบียเนี่ยเขาใช้เงินทุนในการสร้างทีม ในการระดมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้นักกีฬาเขา ได้เปรียบในโลกนี้นะครับ เราจะสังเกตได้เลยนะครับ ว่าจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนักกีฬาของซาอุดิอาระเบียจะมีศักยภาพสูงขึ้นเรื่อยๆตามลำดับนะครับ เราจะได้เห็นสองอย่างเมื่อ compare กันแล้วเนี่ยโอเคละ เขาเราขาดอะไรเขาอาจจะช่วยเหลือเราบ้างขณะเดียวกันเขาอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเรายังไม่ได้ทำอะไรมากเลยแต่นักกีฬาไทยเรามีความพร้อมแล้วเนี่ย แสดงว่าเขาไปถูกทิศทางหรือเปล่าก็เป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกันครับ
ครับวันนี้ซาอุดิอาระเบียมาเยือนเราถึงประเทศไทย
ครับ
อนาคตซาอุดิอาระเบียกำลังเปิดตลาดอีสปอร์ตเรามีโอกาสที่เราจะบินไปแข่งขันหรือว่าไปทำกิจกรรมร่วมกับซาอุดิอาระเบียที่ประเทศเขาหรือเปล่าครับ
ครับก็อันนี้ก็ต้องขอบคุณทีมแวมไพร์ของ พับ จี Mobile เมื่อทัวร์นาเมนต์ที่แล้วที่คว้ารางวัล ยี่สิบหก ล้านที่ริยาดประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับก็เลยทำให้ทางพรินซ์ไฟซอลเนี่ยเขาเริ่มมองเห็น ความสำคัญของนักกีฬาไทยอ่ะโดยเฉพาะเป็นเยาวชนส่วนใหญ่ด้วยเขาก็อยากเชิญคนไทย เข้าไปแข่งเป็นประจำเพราะเป็นสีสันแน่นอนครับมันก็เหมือนกีฬาชนิดอื่นนะครับเชิญแชมป์โลกไปก็ถือว่ามีคนสนใจเราคือแชมป์โลกในสายตาเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่ประมาทคนไทยแน่นอนนะครับแล้วก็เราก็จะเป็นส่วนหนึ่งของเขา ต้องใช้คำว่าตลอดไปยกเว้นถ้าจากว่าวันข้างหน้าระบบ qualify ในโซนเอเชียจะเปลี่ยนไปทำให้ประเทศไทยต้องมีการไปตัดตัวกันก่อนในระดับภูมิภาคอันนี้ก็น่าจะเป็นเส้นทางที่ลำบากขึ้นครับ
ครับ เริ่มต้นจากตรงนี้แล้วอนาคตเอเชียนเกมเราต้องเจอเขาตอนนี้มองอย่างว่าซาอุดิอาระเบียจะเป็นคู่แข่งของเราในอีสปอร์ตเอเชียนเกม อย่างโจ
เอ่อเกี่ยวกับ ความสามารถเมื่อเปรียบเทียบกันระหว่างประเทศต่อประเทศเนี่ยผมก็ต้องบอกเลยว่ากีฬาอีสปอร์ตจะแตกต่างจากกีฬาชนิดอื่นถ้าวัดกันค่าของศักยภาพนักกีฬานะครับก็คือมีสิทธิ์แพ้และมีสิทธิ์ชนะได้ภายในกระพริบตานะครับนั่นหมายความว่าในขณะที่เราก็เป็นกังวลแต่เราก็ไม่ค่อยกลัวใคร เขาก็คิดไม่แตกต่างอย่างเราครับเผลอแป๊บเดียวก็สามารถที่แย่งเหรียญได้ทันทีนะครับ นักกีฬาไทยมีข้อดีอย่างหนึ่งตอนนี้เรามีความมุ่งมั่นนะครับเพราะว่ารัฐบาลไทยให้การสนับสนุนอันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณรัฐบาลไทยครับที่รับรองอีสปอร์ตเป็นกีฬามันทำให้น้องๆเนี่ยมีความตั้งใจว่าอ่ะโอเคแหละฉันจะพยายามที่จะทำหน้าที่เพื่อ แน่นอนอาจจะมองเริ่มต้นที่ชื่อเสียงของเขาแต่ก็หนีไม่พ้นครับประเทศไทยก็ได้รับชื่อเสียงไปด้วยครับ ไม่กลัวครับเราจะสู้อย่างเต็มที่แต่ไม่
ครับ
ไม่ประมาทคู่ต่อสู้ด้วยเช่นกัน
ย้อนกลับมาที่ซีเกมที่เริ่มต้นเราประกาศรายชื่อมาแล้วอีเวนต์เรารู้แล้วตอนนี้ความพร้อมของนักกีฬาไทยที่ซีเกมกัมพูชาเป็นอย่างไรกันบ้างและความหวังของเราในการลุ้นเหรียญทองตอนนี้ยืนยันได้ไหมครับว่าเราตั้งความหวังไว้เท่าไหร่ครับ
จากจำนวนครบทุกอีเวนต์เนี่ยประมาณเก้าอีเวนต์เนี่ยเราได้โควต้าส่งไปประมาณสี่อีเวนต์นะครับสองชนิดเกมนั่นก็คือ พับ จี กับ Xshot นะครับเราส่งนักกีฬาไปสองชุดเนี่ยเราก็คาดหวังว่า ทั้งสองชุดจะได้เหรียญใดเหรียญหนึ่งไม่ว่าประเภททีมหรือประเภทเดี่ยวของชนิดนั้นนะครับ เท่ากับเราชิงสี่เหรียญผมคาดหวังไว้ประมาณตนนะครับเอาแบบ ไม่ไม่ไม่โม้มากก็สองเหรียญนะครับแต่เราคิดว่าทั้ง อาจจะมีกลับมาสี่เหรียญเลยแต่ว่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ทองทั้งสี่เหรียญ นะครับแต่อย่างน้อยมีทองสองเหรียญนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสาเหตุที่เราบอกเรามั่นใจเนี่ยเพราะว่า ในทุกๆปีเรามีแผนลับที่เราต้องซ้อมคือ e-sport มันจะมีเรื่องของ เราต้อง ดูฟอร์มคู่ต่อสู้ให้มากนะครับ แล้วก็ความเข้าใจในวัฒนธรรมหรือสไตล์การเล่นพื้นฐานของคู่ต่อสู้เนี่ยคือสิ่งที่เราต้องดูเป็นอย่างแรก แล้วก็ในทุกปีเราก็ทำเช่นนั้น แต่ว่าเราก็พยายามที่ขอใช้คำว่าสับขาหลอกแล้วกันนะครับ อ่านทางเราไม่ออกในขณะที่ในขณะเดียวกันเราตามดูเขาทุกช็อตเช่นกันนะครับ อย่างที่พนมเปญเนี่ยเราก็มีเราก็มีหลายวิธีนะครับ แม้กระทั่งส่งนักกีฬาไปพนมเปญก็มีแต่เราไม่ได้ประกาศนะครับ เพื่อที่จะไปดูว่าเขาเล่นกันอย่างไร
ครับคู่แข่งในซีเกมคราวนี้ชาติไหนครับ ทั้งสองประเภท ครับ
ยังไง กรรมการเจ้าภาพก็มีความน่ากลัวที่สุดนะครับ เราก็ซึ่งคิดอย่างนี้นะฮะแต่ว่าขณะเดียวกันเราก็มีความรู้สึกว่าเมื่อไรก็ตามที่เราเจอ เจอเวียดนาม เจอสิงคโปร์นะครับ เราก็จะรู้สึกมีอาการเกร็งๆนิดๆนะครับ เพราะมีสิทธิ์มีสิทธิ์ด้วยกันทั้งคู่ แต่ว่าบังเอิญ ตัว พับจี เนี่ยเราเป็นแชมป์โลกนะครับ เราเป็นแชมป์โลกหลายหลายหลายรายการนะครับ แต่วัดค่าลำบากนิดนึงเพราะ พับจี มีเรื่องดวงเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง เราจึงการันตีไว้แค่เหรียญเดียวจากสองเหรียญนะครับ ส่วน X-Shot เนี่ย ค่อนข้างมั่นใจครับว่าถ้าถ้าเกิดเหรียญหลุดมือนี่คือ ต้องมีใครสักคนผิดพลาดมาหันร้ายแรงอะครับ ถ้าเปรียบเทียบก็คืออุบัติเหตุครั้งใหญ่ <laughs> มันไม่น่าจะเกิดขึ้นอย่างนั้นนะครับ เพราะเราก็พยายาม play safe จนถึงที่สุด
ครับ
นักกีฬาก็รวมตัวกันมานานมากแล้วด้วย แล้วก็เคยเป็นอดีตแชมป์โลกด้วยครับ
ครับท้ายสุดแล้วมีอะไรฝากถึงกองเชียร์อีสปอร์ตชาวไทยที่เชียร์อยู่ที่ประเทศไทยที่ที่พร้อมจะส่งกำลังใจให้กับทีมนักกีฬาอีสปอร์ตของเราครับ
ก็ขอฝากแรงใจแรงเชียร์ให้น้องๆนักกีฬานะครับ สมาคมทำทุกอย่างเพื่อนักกีฬา ถ้าเกิดคุณเป็นแฟน e-sport ก็ เชียร์ไปที่นักกีฬาครับ สมาคมเป็นฝ่าย support เราจะสนับสนุนให้เต็มที่ อยากให้สนับสนุนในแบบไหน ให้เราไปในแนวทางไหนชี้แนะมาได้ครับ สมาคมเราเรายังเปิดรับความคิดเห็นอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ในปีนี้ลุ้นกันที่ พับจี กับ X-Shot แล้วก็ที่เอเชียนเกมหางโจวเราลงส่งเกือบครบนะครับ ถ้าเราโชคดีงบประมาณในการจัดแข่งเอเชียนอินโนมาร์เชียลอาร์ตเกมยังอยู่ ปลายปีเจอกันอีกทีที่พัทยานะครับ ช่วงเดือนพฤศจิกายน ทีมชาติไทยคิวเต็มเลยครับปีนี้ครับผม ฝากเชียร์ด้วยครับ